คำถามเขายังไง แน่นอนหนึ่งเราต้องไม่พยายามจะตอบหรอก เพราะมันนอกเหนือขอบเขตของเรา เพราะบางทีอะข้อมูลพวกนั้นมัน sensitive ถูกไหมฮะ แล้วบางทีการให้ข้อมูลนั้นไปมันอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงอ่ะ พอมันไม่ตรงเสร็จปุ๊บมันจะกระทบภาพใหญ่มากกว่าอีก ดังนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ขอบเขตหน้าที่ของเรา เราต้องหยุด แต่ประเด็นคือเราต้องไม่บอกเขาว่า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของกรมวิชาการเกษตรค่ะ เห็นไหมอันนี้คือแบบปฏิเสธละ ไม่ใช่ไม่ เห็นไหมไม่ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่หน้าที่ของกรมวิชาการเกษตรค่ะ อ๋อ อันนี้ต้องไปถามกรมการข้าวค่ะ เอ้า ฉันเป็นตาสีตาสา ฉันไม่มีความรู้ ฉันคิดว่าในโลกใบนี้มีแค่กระทรวงการเกษตรเท่านั้น ฉันไม่คิดว่ามันมีแบบกรมอื่นๆภายใต้นั้น ฉันไม่มีความรู้เลย ฉันก็คิดว่าเธอคือที่พึ่งอันเดียวของฉันน่ะ เธอคือลมหายใจของฉันน่ะ ฉันก็เลยต้องถามเธอไง ดังนั้นเนี่ยท่านต้องมีแบบจำได้ไหมคะว่าท่านต้องมีแกลบมีที่ว่างตรงนึงที่พร้อมจะเข้าใจคนอื่นก่อนว่าเขามาถามเราเพราะว่าเขามองว่าเราเป็นองค์ความรู้รวมทุกอย่างไงใช่ไหมแต่สิ่งที่ท่านทำได้คือท่านต้องบอกว่าแทนที่จะบอกเขาว่าไม่ใช่งานของฉันไปถามเขาสิไปถามกรมการข้าวสิให้ท่านเปลี่ยนใหม่เป็นวิธีการที่ท่านเปิดไพ่ออกมาทั้งหมดแล้วบอกให้เขาดูว่าไพ่ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนี่คืองานของท่านงานของท่านอาจจะสิ้นสุดที่ตรงนี้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวอ้อยขอดูหน่อยว่าอ้อยสามารถที่จะประสานงานต่อให้ได้ไหมแต่อย่าไปหลอกเขานะคะถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แหละ คราวนี้แต่ถ้าได้มันก็จะสามารถช่วยเขาต่อได้ก็คือสามารถไปแบบประสานงานต่อแล้วกลับมาหาเขาตอบคำถามเบื้องต้นให้ได้แล้วท้ายที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นโอเคกรมการข้าวอาจจะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มาแล้วให้ความรู้ท่านอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะแต่ถ้าเบื้องต้นเป็นคำถามเบื้องต้นง่ายๆสมมติว่าเป็นคำถามเบสิกง่ายๆเดี๋ยวขออนุญาตให้อ้อยกลับไปทำการบ้านแล้วอ้อยกลับมาลงพื้นที่แล้วตอบคำถามอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะแต่ว่า ก็ต้องเรียนตามตรงนะคะว่าอ้อยอาจจะเป็นข้อมูลที่ได้รับต่อมาอีกทีนึงซึ่งอ้อยอาจจะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องบอกความจริงออกไปอะค่ะไม่ต้องแถ เนาะแล้วก็การแบ่งรับแบ่งสู้ไม่ใช่ว่าการแบ่งรับแบ่งสู้โดยการที่ตอบไปบ้างไม่ตอบบ้างไม่ใช่อย่างนั้นนะคะการแบ่งรับแบ่งสู้คือไม่มีใครอยากเสียหน้าในการถามหรอก ใช่ไหมคะแล้วสิ่งที่ท่านทำได้คือท่านต้องไม่ปฏิเสธเพราะมันคือ service mind อ่ะ มันคือใจในการให้บริการอ่ะท่านต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้เขาไปต่อไม่ใช่บอกว่าอ๋อนี่ไม่ใช่หน้าที่ของฉันค่ะ อย่างเงี้ยเป็นต้น เห็นไหมคะ